สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกินกันยา Channel อีกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะคอนเทนต์ที่จะมาทำนะคะ ก็เป็น part study แล้วค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งลงเพจไปในเพจ Studygram ใช่ในเพจ Studygram ของเราไปว่าเดี๋ยวจะมารีวิวการสอบสัมภาษณ์เป็นวิดีโอดีกว่าทุกคนจะได้แบบเห็นภาพความเข้าใจของเราว่าแบบเวลาสมัครเป็นยังไงเนาะก็เราจะมาทำการรีวิวการสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราก็มาบอกก่อนว่าเรามีที่เรียนแล้วทุกคน ก็คือว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ เป็นภาควัสดุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยมศวนี่แหละเป็นหลักสูตรปกติก็คือภาคภาษาไทยนี่แหละทุกคนก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปการติดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะคะไว้ตรงนี้ เพราะว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เราจะมาทำการรีวิวกันค่ะทุกคนรีวิวการสอบต่างๆรีวิวพอร์ตว่าพอร์ตเราจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูพอร์ตกันเลยดีกว่า เพราะว่าพอร์ตเราอะเราก็ส่องเยอะเหมือนกันนะคะ จะมาเลื่อนๆดู อันนี้ค่ะก็เป็นพอร์ตที่เราได้ทำไว้นะ มันเป็นพอร์ตที่เรารู้สึกว่าใช้ได้หลายคณะ เพราะว่าพอร์ตอันเนี้ยเราตั้งใจจะยื่นที่วิศววัสดุเนาะ แต่ว่าไม่ได้ยื่นเพราะว่าขี้เกียจกระทันหัน คือกีนอะตอนแรกว่าจะไม่ยื่นพอร์ตสักที่นึงเลยเพราะว่าจะไปลุ้นรอบ3เลยดีกว่า แต่สุดท้ายก็คือมศวยังเปิดรับก็คือโอเค มีวัสดุศาสตร์ที่เราก็สนใจเหมือนกันเราก็เลยยื่นวัสดุศาสตร์ไปเพราะเกรดเราถึงด้วยอะไรประมาณนี้ ก็เลยลองยื่นไปแล้วก็ติดสัมภาษณ์มานะคะ ก็จะเป็นพอร์ตประมาณนี้แบบที่เราเลื่อนๆดูไปเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูพอร์ตที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็ทักมาใน IG กีนกัญญาได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปแถวนี้ดีกว่า มันดู dead air ไหมเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับการสอบค่ะตื่นเต้นมากทุกคน โอเค ทุกคนต่อไปนะคะแล้วก็ พอติดรอบสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมเราก็จะมาพูดถึงการสัมภาษณ์คำถามที่อาจารย์ถามดีกว่าแบบส่วนใหญ่เขาถามอะไรกันบ้างนะคะ ก็อย่างวันที่สัมภาษณ์อะวันเสาร์จำได้ว่าเป็นวันเสาร์แล้วก่อนหน้านี้ก็จะเป็นวันสัมภาษณ์อะอาจารย์ก็จะแบบมี Google Meet ให้เข้าไปทำความรู้จักกับภาค แล้วทีเนี้ยกินฟังอาจารย์พูดแล้วกินก็แบบเฮ้ยภาคนี้มันก็น่าสนใจนะเรียนที่นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าทุนเขาอะน่าสนใจมากพอเข้าไปอะคิดว่าแบบถ้าเข้าไปเรียนอะน่าจะได้เกรดดีอยู่ ดีอยู่ที่แปลว่าดีไม่ใช่แบบก็สวยอยู่แปลว่าไม่สวยนะทุกคนแบบเกรดดีอยู่ก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็จะมาพูดถึงคณะก่อนดีกว่า ก็เป็นคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาวัสดุศาสตร์ก็กีน่ะทำการศึกษามาแล้ว ส่วนใหญ่คล้ายๆแค่พูดว่าคำว่าคล้ายนะทุกคนไม่ได้แปลว่าเหมือนคล้ายกับวิศววัสดุเพราะว่ากินสนใจวิศววัสดุใช่ไหมกินก็มาลองดูว่าแบบเอ้ยมันต่างกันยังไงวะสุดท้ายก็คือต่างกันชัดเจนคือว่าวิทยาศาสตร์วัสดุศาสตร์ไม่ได้เรียนพื้นฐานวิศวะเหมือนกับวิศววัสดุที่เรียนเนาะก็เป็นประมาณนี้แล้วทุนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะแนะนำทุนต่างๆ ในการเรียนการศึกษาในแบบชั้นปี1ถึงปี4อะไรแบบนี้กินฟังกินก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะเว้ยอะไรประมาณนี้ แล้วพอฟังก็คือว่าอู้สนใจจริงค่ะเลยแบบตัดสินใจแล้วอะต้องสัมภาษณ์ให้ติดให้ได้ประมาณนี้ก็แบบทุกคนอย่าตัดสินว่าแบบ คนสมัครน้อยแล้วตัวเองจะติดนะเว้ยเพราะตอนแรกก็มีความคิดแบบนั้นแต่พอเจอแบบคำถามสัมภาษณ์ก็คือโอ้ my god จะติดไหมวะเพราะว่าตัวเองอะพลาดด้วยนะคะเราก็จะมาเริ่ม part คำถามของอาจารย์ที่ถามกันเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าเรา list ไว้แล้วแล้วก็ลงรีวิวสัมภาษณ์เป็นตัวอักษรไปแล้วในเพจ Studygram ของเรานะคะเพจ Studygram ก็คือ D Diary of dek64 นะคะก็เข้าไปส่องๆได้แต่ว่าไม่ค่อยลงรูปอะไรส่วนใหญ่จะลง story บ่นมากกว่าแบบอยากกลับบ้าน
เพราะถ้าทุกคนส่วนใหญ่แบบติดตามกินมานานกินจะลงบ้านพี่ก้าวบ่อยมาก feel แบบว่าพี่ก้าวปล่อยหนูไปเถอะหนูอยากกลับบ้านพี่ก้าว
อะไรประมาณนี้ก็คือทุกคนจะเห็นหมดเลยนะคะว่ากินอยากกลับบ้านแค่ไหนแต่เราติดแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเป็นไทยแล้วแต่ว่ากีนจะยังไม่ทิ้งสอบรอบ3นะคะทุกคนเพราะว่ากีนสมัครสอบไปแล้วเสียดายค่าสอบเนาะโอเคเราจะมาเริ่มที่คำถามแรกของอาจารย์ดีกว่าเราจะใช้ iPad อ่านด้วยเพราะว่าเรา list ไว้นะคะคำถามแรกนะคะอาจารย์อะบอกว่าให้แนะนำตัวแล้วก็เหตุผลสั้นๆก็คือเราอะจะสัมภาษณ์ในวิดีโอแบบคอไลน์อย่างงี้ไงแบบอันนี้ช่องของเรา มันจะมี4ช่องใช่ไหมแบบช่องของเราช่องอาจารย์1อาจารย์2อาจารย์3อะไรแบบนี้ก็อาจารย์จะไล่ถามคนละ1คำถามอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นแบบเข้าไปคำถามแรกเลยก็คือให้แนะนำตัวแล้วก็ให้พูดเหตุผลสั้นๆที่อยากเข้ามหาวิทยาลัยมศวแล้วก็คณะของเขานะคะกินก็เลยแนะนำไปว่าแบบแค่แนะนำตัวก่อนนะเป็นพันแนะนำตัวจะเป็นสวัสดีค่ะชื่อนางสาวกัญญาลาดุทิเศษไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อกีนะคะมาจากโรงเรียนราชินีบนกรุงเทพค่ะแล้วก็จบการแนะนำตัวแล้วก็บอกว่า พอจบถึงมาจากโรงเรียนราชินีบนกรุงเทพค่ะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเหตุผลที่กีนะคะอยากเข้ามาศึกษาต่อในคณะนี้สาขานี้นะคะเพราะว่าอย่างนี้นะคะแบบเพราะว่าแล้วก็กีนขออนุญาตแบบเล่าไปถึงตอนม.4 ก่อนนะคะอาจารย์เพราะว่ากีนเนี่ยอยากเคยไปแบบเข้าค่ายวิศววัสดุที่เกษตรมาแล้วตั้งแต่ม.4 กับม.5 ทำให้กีนเนี่ยสนใจวิศววัสดุมากแล้วกีนเนี่ยชอบโพลิเมอร์มากอะไรประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าอยากศึกษาด้านโพลิเมอร์ต่อมันดูน่าสนใจดีค่ะอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าหนูอะอยากเรียนด้านนี้จริงๆแล้วที่หนูมาสมัครที่นี่อะเพราะว่าหนูอะเห็นที่นี่ยังเปิดรับสมัครรอบ port อยู่แล้วหนูเกรดถึงหนูก็เลยยื่นมาเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์สอบในวันนี้ค่ะเป็น feel แบบพูดไปตรงๆเลยว่าเราอะอยากเข้าวิศววัสดุนะแต่เราก็อยากเข้าคณะคุณเหมือนกันเพราะเราอะอยากเข้าจริงๆเพราะเราดูมาแล้วไงอาจารย์ก็เลยถามว่าอะแล้วรู้จักสาขานี้ได้ไงก็เลยบอกไปตรงๆว่าวันนั้นนะคะครูแนะแนวอะ ลงเตือนประกาศว่าใครยังอยากแบบส่งรอบ portfolio ของมศวโครงการเด็กดีมีที่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ขอใบได้แบบใบรับรองครูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเป็นเด็กดีจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะกินก็เลยลองดูแบบเลื่อนๆเข้าไปในเว็บว่ารับสมัครสาขาไหนบ้างก็เจอสะดุดที่วัสดุศาสตร์ก็ตอนนั้นกินก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูดีกว่าว่ามันแตกต่างจากวิศวะวัสดุยังไงอย่างงี้ใช่ไหมกินก็เลยลองเลื่อนดูก็แบบมันก็ต่างกันตรงที่ไม่มีพื้นฐานวิศวะอะไรอย่างงี้แต่ที่เหลือก็คล้ายๆกันเนาะกินก็เลยแบบบอกอาจารย์ไปอย่างนั้นไปตามตรงเลยแล้วก็บอกว่าเกรดถึงด้วยค่ะก็เลยแบบยื่นเข้ามาเพราะว่าเกรดถึงจริงๆ ประมาณนั้นเลยก็พูดตรงๆเนาะ แล้วก็ อาจารย์ถามว่าสมัครที่อื่นไว้หรือเปล่าก็เลยบอกไปเลยว่าไม่ได้สมัครค่ะสมัครที่นี่ที่เดียวเลยรอบ port เพราะว่าที่อื่นส่งไม่ทันส่งไม่ทันจริงๆจ้าเพราะว่าตัวเองตอนแรกไม่ได้คิดจะส่งหรือสมัครด้วยไงแล้วอาจารย์ก็แบบ ถามประมาณว่าแบบแล้วเกรดเนี่ยมันถ้าแปลตามความหมายกินเลยนะเกรดอะเป็นเพราะโรงเรียนกดหรือว่าแกทำตัวแกเองวะอะไรอย่างงี้ <laughs> กินก็เลยว่าโอเคค่ะกินจะไม่โทษโรงเรียนนะคะอาจารย์เป็นความผิดกินเองค่ะกินอาจจะไม่ตั้งใจเรียนเองหรือว่าแบบว่ายังไงอะอ่านไม่รอบคอบเองตอนทำข้อสอบเลยได้เกรดประมาณนั้นแต่ในใจคือแบบ <laughs> โรงเรียนก็แอบกดเหมือนกันนะแต่จะโทษโรงเรียนก็ไม่ได้อาจจะเป็นตัวเราเองหรือเปล่าโอเคสรุปก็คือเป็นตัวเราเองเพราะเราอาจจะขี้เกียจอ่านหนังสือเราติดเล่นเกมอะไรแบบนี้
ตอนแรกๆอะกีนที่ทำเพจ Studygram อะกีนจะลงไปเลยว่าแบบวันนี้เล่น ROV นะวันนี้ตีป้อมโดดร่มนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้เล่นแล้วลบเกมไปแล้วค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาโหลดใหม่แน่นอนถ้าติดแล้วจริงๆแบบ ชัดเจนรอบ3อะไรแบบนี้แต่ว่ายังไม่โหลดเข้ามาเล่นตอนนี้แน่นอน ประมาณนี้ก็จะเป็นจบ part แนะนำตัวแล้วก็สาเหตุที่อยากเข้าต่อมาก็คือจะเป็นอาจารย์ท่านแรกถามอาจารย์ก็จะถามว่าแบบ อะไรนะนี่ไงตอนหลุดปากว่าชอบโพลิเมอร์เว้ยแล้วกี้เนี่ยชอบโพลิเมอร์มากโพลิเมอร์มากโพลิเมอร์มากอะไรประมาณนี้เรารู้สึกว่าอยากศึกษาด้านโพลิเมอร์ต่อมันดูน่าสนใจดีค่ะอาจารย์คือแบบไม่น่าเลยกูคือแบบด้วยความที่หลุดปากถามโพลิเมอร์บอกไปว่าชอบโพลิเมอร์มากค่ะอยากเรียนโพลิเมอร์มากเลยค่ะอาจารย์อาจารย์ก็เลยถามความแตกต่างของโพลิเมอร์กับวัสดุต่างๆด้วยความที่เราอะตอนแรกอะบอกตรงๆเลยนะสัมภาษณ์อะมีจดโพยไว้ด้วยแปะตรงขาตั้งกล้องเพราะตอนนั้นใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ใช้โทรศัพท์นี่แหละในการ call ก็แปะไว้แต่ว่าที่แปะโพยไว้อะก็คือเป็นโพยที่เขาแนะนำภาคนั่นแหละเผื่อเขาถามว่าแบบสนใจแบบโครงการไหนไหมเพราะนี่เตรียมตอบมากเพราะจำรายละเอียดโครงการได้ไม่หมดแต่ว่าสนใจเงี้ยก็เลยแปะไว้สุดท้ายไม่ได้ใช้โพยที่แปะเลยจ้าใช้ความรู้ตัวเองหมดเลยจะร้องไห้ ก็อาจารย์ก็เลยถามว่าแบบโพลิเมอร์มีความแตกต่างจากวัสดุอื่นยังไงนี่ก็เลยบอกว่าอาจารย์ค่ะงั้นหนูขอยกตัวอย่างระหว่างโพลิเมอร์กับเซรามิกนะคะอย่างโพลิเมอร์ด้านการแพทย์อย่างเงี้ยเราสามารถแบบโพลิเมอร์มีความยืดหยุ่นกว่าเซรามิกค่อนข้างมากอย่างการทำแบบขวดน้ำอย่างเงี้ยเราก็ใช้พลาสติกเหมือนกันถ้าเราใช้ขวดน้ำแบบ ถ้าเราใช้เซรามิกแข็งๆทำขวดน้ำก็จะไม่ได้ใช่ไหมด้วยความรู้ที่เรามีแล้วก็เราจำไม่ได้ด้วยนะว่าเซรามิกมีแบบกี่ประเภทเรารู้แค่โพลิเมอร์ไงเราก็พยายามเน้นโพลิเมอร์มากกว่า ก็เลยบอกไปว่าอย่างขวดน้ำการทำขวดน้ำการทำแบบดัดฟันเหล็กดัดฟันอะไรเงี้ยมันก็ยืดหยุ่นถูกปะเราก็เลยยกตัวอย่างไปว่าอาจารย์ขาอย่างบอลลูนหัวใจค่ะบอลลูนหัวใจเนี่ยก็จะใช้โพลิเมอร์เพราะว่าการทำบอลลูนหัวใจเห็นไหมเห็นนมไหมการทำบอลลูนหัวใจอ่ะมันจะเป็นแบบยืดหยุ่นได้ดีกว่าเซรามิกถ้าเราใช้เซรามิกทำบอลลูนหัวใจอ่ะมันอาจจะยืดหยุ่นไม่ได้แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ไม่ดีเท่าอะไรประมาณนี้นะคะก็บอกไปตามตรงเลยว่าแบบเราอ่ะ นึกถึงแบบบอลลูนหัวใจที่พี่ค่ายวัสดุเคยบอกนะโอ้โหเก่าคนพี่ค่ายว่ะพี่ค่ายน่ารักจังเลยไป2 ปีเจอบอลลูนหัวใจ2 ปีแล้วคือโอ้จำได้แล้วพอสัมภาษณ์เสร็จก็เลยทักไปถามพี่คนหนึ่งค่ะพี่ค่ายคนหนึ่งว่าพี่คะมันคือโพลิเมอร์ใช่ไหมแบบเรื่องโพลิเมอร์ที่เราเรียนไปในค่ายมันคือบอลลูนหัวใจใช่ไหมมีเรื่องบอลลูนหัวใจใช่ไหมพี่บอกใช่ใช่ใช่นี่ก็เลยแบบโอ้โอเคกูรอดแล้วหนึ่งโอเคเราแบบไม่ได้มีความแบบเราไม่ได้แถแต่เรารู้จริงอะเพราะเราจำได้อันนี้ก็ขอบคุณพี่ค่ายทุกคนนะคะที่ให้ความรู้หนูในการสอบสัมภาษณ์รอบนี้ก็รู้สึก happy ค่ะแล้วก็นั่นแหละก็เป็นนั่นเป็นความแตกต่างของวัสดุต่างๆแหละนั่นก็บอกไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าในช่วงโควิดอาจจะประยุกต์อะไรให้เข้ากับสถานการณ์นี่ก็เลยบอกไปว่าแบบอ่ะตัวเอง กระจายไปแล้วเรื่องโพลิเมอร์ก็เลยบอกไปเลยจะเอาด้านโพลิเมอร์มาปรับปรุงการทำหน้ากากแบบ ใช้วัสดุที่มีอย่างสมมติมีวัสดุ2อย่างใช่ปะเราก็จะทำวัสดุ2อย่างที่แตกต่างกันอะเราก็จะเลือกว่าเราควรเลือกแบบไหนดีที่แบบคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคามันต่างกันอย่างแบบฝั่งนี้มันมากกว่าฝั่งนี้มันน้อยกว่าราคาน้อยกว่าใช่ไหมเราก็ต้องเลือกฝั่งนี้แต่ว่าคุณภาพเท่ากันก็คือเหมือนเป็นการประยุกต์ใช้ว่าแบบเราจะแบบใช้วัสดุยังไงให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะตอบประมาณนั้น แล้วก็แอบลนนิดนึงด้วยช่วงนี้เพราะว่ากลัวนึกไม่ออก แล้วถามเรื่อง wireless แบบอะไรไร้สายสักอย่างอันเนี้ยอาจารย์ถามว่ารู้จัก wireless ไหมลูกนี่ตอบไปมาจากรู้จักค่ะอาจารย์แต่ว่าตัวเองหรือนึกในใจแหละ wireless อีไร้สายเพราะว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ยกตัวอย่างอีพวกที่ wireless อะไรประมาณนี้ไปเราก็เลยยกตัวอย่างไปแค่ว่า อะไรวะ ยกไอ้นี่กล่องรับสัญญาณกับโทรศัพท์แบบกล่องรับสัญญาณ Wi-Fi อะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็น wireless เนาะในใจคือแบบโอ้ชิบหายแล้วมีอะไรอีกนะอาจารย์ก็เลยถามว่าหนูรู้จักแค่นี้เหรอลูก หนูนึกไม่ออกแล้วเหรอลูกแต่ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้ทำหน้ากดดันนะแต่เสียงก็คือแบบรู้สึกเครียดมากทำไงดีว่ากูทำได้ไหมสุดท้ายตอบไปสองอย่างอาจารย์ถามว่าหรือนึกไม่ออกแล้ว กินก็เลยบอกไปว่านึกไม่ออกแล้วค่ะอาจารย์ขอโทษค่ะแล้วก็ยกมือไหว้หนึ่งแหละเพราะแบบ คำถามเนี้ยกูช็อกเลยกูแบบโอ้ my god จะติดสัมภาษณ์เปล่าวะเพราะว่า เจอคำถามนี้ไปอะทุกอย่างที่เราตอบมามันดูดีหมดเลยใช่ปะเพราะเราบอกว่าเราชอบวัสดุเราชอบโพลิเมอร์เราคลั่งรักวัสดุศาสตร์วัสดุมากแล้วพอมาเจอแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้ my god จะไม่ติดสัมภาษณ์แน่ๆอันเนี้ยช็อกจริงเพราะว่าตัวเองอะลืมตอบแบบเมาส์ไร้สายคีย์บอร์ดไร้สายอะไรพวกนั้นไปเพราะลืมจริงๆเวลาสัมภาษณ์มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเครียดแหละจะติดปะวะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอาจารย์ถามว่าเล่นสื่อโซเชียลไหม Twitter IG Facebook หรือว่าพวกแบบสื่อโซเชียลต่างๆอะที่แบบบางทีมันอาจจะไม่ได้ดังพันทิปอะไรอย่างงี้ด้วยอะอาจารย์ก็เลยถามว่าเล่นพวกนี้ไหมนี่ก็เลยบอกไปว่าเล่นเพราะว่าเล่นทุกแอปเลยเขาก็เลยถามว่าเนี่ย ถ้าสมมุติมีข่าวว่ามีอุปกรณ์หรือสินค้าที่ป้องกันโควิดได้เพราะช่วงนี้กับโควิดเขาต้องเอาโควิดมาประยุกต์ใช้เนาะก็คือถามว่าถ้าแบบมีสิ่งที่ป้องกันโควิดได้อะไรประมาณนี้จะเลือกส่งต่อให้ใครหมายถึงว่าจะส่งข่าวนี้ให้ใครก่อนนี่ก็เลยยังไม่ตอบว่าส่งให้ใครนี่ก็เลยตอบไปว่าอาจารย์คะคือถ้าเรารู้ข่าวมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาสืบค้นข้อมูลให้แบบชัดเจนก่อนว่ามันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแบบหาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าพวกแบบ ข่าวต่างๆหลายๆที่อะไรอย่างงี้อาจารย์ก็เลยถามว่าแล้วถ้าไม่ดูข่าวจากเน็ตเราจะทำในไหนอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกไปว่าอาจจะทำเรื่องขอเข้าไปดูโรงงานแบบสมมติเรามีสินค้าหนึ่งสินค้าอะไรดีสมมติอันนี้คือสินค้าที่แบบเราเขาเรียกอะไรสมมตินี่คือสินค้าที่เขาบอกว่ามันป้องกันโควิดได้แล้วแบบมันจะมีฉลากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็สถานที่ผลิตนี่ก็เลยบอกอาจารย์ไปว่าอาจารย์ขาหนูอ่ะจะขอทำจดหมายไปถึงสถานที่ผลิตเพื่อเข้าไปดูโรงงานเพื่อดูว่า โรงงานเนี่ยมีจริงหรือเปล่าตรวจสอบจริงไหมเพราะว่าอย่างถ้าเขามาโฆษณาเกินจริงอย่างเงี้ยมันก็แจ้งพวกแบบสคบหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ใช่ป่ะแบบคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเงี้ยนี่ก็แบบรู้สึกว่าถ้าเราจะแชร์ข่าวให้ใครที่สำคัญรอบตัวเราก่อนอะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนี่กินก็เลยแบบ บอกไปตามตรงเลยว่าจะศึกษาโดยการเข้าไปโรงงานดูโรงงานนะคะอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าพอพูดเสร็จว่าแบบสาเหตุที่เรายังไม่รีบส่งต่อใช่ไหมพอบอกสาเหตุเสร็จแล้วก็บอกว่าจบท้ายด้วยว่าแต่ถ้าหนูต้องเลือกส่งต่อจริงๆก็จะเป็นส่งต่อให้แม่แบบส่งต่อในไลน์แม่ส่งต่อในไลน์ยายอะไรประมาณนี้แล้วอาจารย์ก็เลยแบบหนู happy กับคำตอบแต่คือถึงอาจารย์จะ happy กับคำตอบเราใช่ป่ะเราก็เริ่มคิดแหละเอ๊ะไอ้ไวเลสนี่กูจะทำให้กูติดหรือตกว่า <laughs> เพราะว่ามันยากจริงทุกคนแบบ oh my god ช็อกมากยากมากยากแบบตาย หายดูแบบโอ้ช็อกไม่ชอบปวดหัวปวดแบบ แต่สุดท้ายนะคะเราก็ติดได้ค่ะพอแบบพูดจบแล้วใช่ไหมอาจารย์ก็เลยแบบโอเคงั้นก็รอผลแบบขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการสอบสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้แล้วก็ แบบว่าอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คือแนะนำทุนก็บอกว่าถ้าได้เข้ามาเรียนที่นี่จริงๆก็แนะนำทุนนู่นนี่นั่นแบบถ้าสนใจก็ตั้งใจเรียนนะในใจแบบสนใจค่ะเพราะว่าสงสารเงินแม่มากช่วงนี้แม่หาเงินเยอะมากอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคค่ะอาจารย์แล้วก็ขอบคุณค่ะอาจารย์อะไรประมาณนี้อาจารย์ก็บอกว่าโอเคไว้แบบเจอกันในวันเปิดมหาลัยหรือว่าวันแบบประกาศผลนะสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้ก็ขอแบบ feel แบบขอให้ติดนะลูกขอให้เจอกันอะไรประมาณนี้นี่ก็แบบขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็กดออกวิดีโอคอลไปค่ะ ค่ะทุกคนค่ะและนี่ก็จบแล้วนะคะกับการรีวิวการสัมภาษณ์แล้วก็ยกตัวอย่างคำตอบคำสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้ก็มันอาจจะไม่แบบ ไม่เป็น part เต็มสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่ากินก็ไม่ได้จำได้ขนาดนั้นว่า ถามอะไรบ้างตอบอะไรบ้างแต่ที่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ใครสนใจที่อยากเข้ามหาลัยไหนๆไม่ว่าจะเป็นมศวหรือว่าที่อื่นๆหรือเป็นเกษตรจุฬาอะไรประมาณนี้เนาะก็ถ้าฟังแล้วก็ลองเอาความแบบคำตอบเราไปปรับเปลี่ยนหรือประยุกต์ใช้กับของตัวเองก็ได้อาจจะไปฟังเป็นความรู้ก็ได้อะโอเคว่าก็ไม่ได้แบบอยากบังคับให้ทุกคนเข้าตามเราหรือว่าตอบตามเราโอเคว่าก็คืออยากให้ทุกคนแบบ happy กับการเรียนของตัวเองมากกว่าเพราะตอนแรกอะอย่างตอนแรกที่เราอยากเข้าวิศวะวัสดุใช่ปะนี่ก็แบบอะยังไม่ได้ยื่นเพราะรอรอบ3นี่ก็เลยลองยื่นมศวดูแต่พอเจอโครงการมศวก็รู้สึกว่าอะมันก็โอเคกับผลประโยชน์เราเราก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนถูกปะ อะประมาณนั้นนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีวิวคำสัมภาษณ์ต่างๆรีวิวการทำพอร์ตของเราก็เอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะใครที่อยากดูพอร์ตเต็มของเราก็ทักมาที่ IG ggreen_ กัญญาได้นะคะนะจำชื่อ IG ตัวเองไม่ได้แย่จริงเลยนางบ้าเอ้ยโอเคค่ะเอาเป็นว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นเพื่อนหรือว่าใครที่ซิ่วหรือว่าเข้ามาดูความแบบความเครียดของเรานี่น่าจะเป็นคลิปที่เครียดที่สุดของเราเรามาตั้งแต่ทำมาน่าจะใช่นะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอพอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าในเมม iPad เราก็ไม่สามารถตัดคลิปยาวกว่านี้ได้นะคะเพราะเดี๋ยวต้องลบแอปอื่นอีกเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกินด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย